ซี่โครงหมูผัดพริกแกงค่ะ
เราจะใช้พริกแกงใต้พริกแกงเผ็ดในการผัดนะคะ ต่อไปเราจะใช้ซี่โครง1เส้นนะคะ หั่นซอยไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ เราหั่นซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกแกงใต้หรือพริกแกงเผ็ดนะคะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมเลยค่ะ ต่อไปนำซี่โครงหมูลงไปผัดเลยค่ะ เราจะเพิ่มน้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อเราจะตุ๋นซี่โครงหมูให้สุกเลยนะคะ พอน้ำเดือดได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ เล็กน้อยค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลานะคะ ต่อไปเราจะตุ๋นซี่โครงหมูให้เปื่อยเลยนะคะ น้องเบลจะตุ๋นประมาณ 20 นาทีค่ะ ซี่โครงหมูของเราตุ๋นได้ครบประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็มาเช็คกันเลยค่ะว่าหมูสุกได้ที่หรือยัง เปื่อยได้ที่หรือยังค่ะ ซี่โครงหมูของเราเปื่อยได้ตามต้องการแล้วค่ะ เราก็โรยใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมของใบมะกรูดค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซี่โครงหมูผัดพริกแกงใต้ค่ะ หอมอร่อยมากค่ะเมนูนี้ ข้าวหมดจานอีกเช่นเคยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ